กราบสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนครับผมมื้อนี้วันอาทิตย์เสาร์นะครับผม มื้อนี้จะไปทำงานครับ หลายหลายเดือนนะครับบ่ได้ลงคลิปเดี๋ยววันนี้จะไปทำงานไปดูกันว่า <laughs> ผิดๆถูกๆครับไปเบิ่งกันว่ามื้อนี้สิเฮ็ดอีหยังแหน่ครับ ทำงานมีของสดมีหยังแหน่ครับ จากหลายหลายหลายเดือนเนาะเหตุงาน บ่ได้ลงคลิปครับบ่แม่นว่าโอ้ยบ่ผิดบ่ถูก เดี๋ยววันนี้จะไปดูกันว่าสิเฮ็ดหยังแหน่ครับ สิทำอะไรบ้าง หลายวันเนาะหลายเดือนมันช่วงนี้มัน โรคภัยไข้เจ็บมันเยอะก็เลยแบบว่า อ้าวลืมผ้ากันเปื้อนซะงั้น โรคภัยไข้เจ็บมันเยอะก็เลยแบบว่า ไม่มีเวลาไม่มีอารมณ์ที่จะถ่ายคลิปแบบ เครียดๆนะครับ วันนี้ก็เลย คิด นึกอยากมีอารมณ์ขึ้นมาอยากจะถ่ายคลิปก็เลย ลองดูครับวันนี้ ว่าจะทำอะไรบ้างไปดูวันอาทิตย์ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่เท่าไหร่ วันอาทิตย์ที่ 26 นะครับผมว่า ดูบรรยากาศรอบๆครับ เหมือนเดิมครับ บรรยากาศบ้านนอกครับ นอกชานเมืองนะ นี่ก็ห้องแถวที่ผมพักอยู่นะ พักฟรีอยู่ฟรีนะครับ เดี๋ยว ไปดูกันเลยครับว่า จะทำอะไรบ้างวันนี้ อากาศกำลังดีครับวันนี้แดดแดด ฝรั่งครับผมผงปอซื้อนะครับ ลูกโตๆครับ ของเจ้าของร้านนะครับ ดูมะม่วงครับท่านผู้ชม ตำน้ำปลาหวานสักถ้วยไหมครับ ครับมาถึงแล้ว ดูวันนี้ว่าจะทำอะไรบ้าง มีของสดอะไรบ้างอะไรบ้างครับ วันนี้มาดูกัน อันดับแรกขึ้นไปสแกนนิ้วมือ โรงงานสายแล้วครับ ดูเมนูแนะนำครับ น่ารับประทาน นี่ก็คือร้านที่ทำงานนะครับ อันดับแรกต้องสแกนนิ้วก่อน ก่อนเข้าทำงานนะ
กรุณาลองใหม่ ขอบคุณค่ะ
สแกนนิ้วเป็นที่เรียบร้อยครับ เดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศรอบๆร้านก่อนนะ แล้วค่อยไปทำของสดกันวันนี้ว่ามีอะไรบ้าง ก็หลายเดือนนะครับท่านผู้ชมคือแบบไม่ได้ถ่ายคลิปเลยแล้วก็ <laughs> สวัสดีพี่เจครับ <laughs> เจสุดหล่อครับผมผู้จัดการร้านนะครับ หลายเดือนมากไม่ได้ถ่ายคลิปครับผมนั่งสถานการณ์โควิดเนาะ มันแบบอารมณ์มันไม่ค่อยดีหรอกซีเรียส ดูครับบรรยากาศรอบๆนะ ให้ดูบรรยากาศรอบๆลมแบบเย็นดีมากครับ ช่วงนี้ลมหนาวด้วย สิให้เบิ่งบรรยากาศรอบๆด้วยพี่น้องเด้อ ฝั่งโน้นก็จะเป็นวัดหลวงพ่อเนาะ วัดหลวงพ่อโสธรเนาะถ้าใครมาฉะเชิงเทราก็อยากมากราบสักการะหลวงพ่อโสธรก็มาได้ครับ กราบเสร็จแล้วก็ มารับประทานอาหารได้สุพลเหตุให้กินเด้อ รับประทานอาหารฝั่งนี้ก็จะเป็น แม่น้ำครับผม มีเรือให้เช่าเลยนะครับผม มีเรือรับจ้างเลยนะครับที่ร้าน มีเรือรับจ้างด้วย นี่แหละครับผมบรรยากาศ เดี๋ยวจะพาขึ้นเรือครับ พาขึ้นเรือได้พี่น้องเด้อ ได้มาก็มาแวะ สุพลเด้อ มาเยี่ยมมายามสุพลได้ครับผมที่ ร้านอาหารที่ทำงานเนาะ ดูบรรยากาศครับ รอบๆ นู่นครับ ทางนู้นวัดเนาะ ทางนั้นก็จะเป็นฝั่งแม่น้ำอีกฝั่งหนึ่งนะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศหน้าร้าน วิวดีมากครับใครมาก็นั่งริมแม่น้ำ ทานอาหารชิวๆใครชอบบรรยากาศแบบนี้ก็เชิญแวะมาครับ เดี๋ยว ไปแล้วครับ ไป ทำงานกัน เตรียมของสายเดี๋ยวเตรียมไม่เสร็จวันนี้วันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ ถ้า ไม่มีสถานการณ์เดือดร้อนอะไรก็ไม่มีโควิดอะไรเนี่ยลูกค้าจะเยอะมาก จะไม่ค่อยมีเวลา ครับ อันนี้ก็เชฟบอยคนหล่อนะครับผม ของที่จะทำวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากอ้าวสาวๆมาจากไหนเนี่ย ไปยังไงมาไงเนี่ย ของที่จะทำไม่มีอะไรมากครับผมมีวันนี้จะทำ คอหมูสันคอติดมันเนาะ จะทำหมูแดดเดียว แมลงวันเยอะมากครับผมเดี๋ยว ทำไงดี วันนี้ไม่มีของเยอะเท่าไหร่ เดี๋ยวจะ ทำหมูแดด เดียวไว้นะครับ นี่ก็อยู่ในครัวที่ผมทำงานนะครับ บรรยากาศอยู่ในครัวนะครับ ครัวก็ไม่ใหญ่มาก นี่ครับ เดี๋ยว ไปทำหมูแดดเดียวกัน ก็ฝากติดตามกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมว่าเพราะว่าผมไม่ลงคลิปบ่อยนะครับผมนานมาก นานๆลงทีหนึ่งครับผม ไม่ค่อยมีเวลาแล้วก็ช่วงมันวุ่นวายครับผม โควิด ไม่ค่อยมีเวลาได้ทำเนาะ สวัสดีสวัสดี
วันนี้ยายแหม่มหยุดแน่นอนเลยเนี่ย
ทำไมจะผัดไทยแทนเขาเหรอ
ใช่ไหม
ทำไมอ่ะต้องผัดไทยแทนด้วยอ่ะ
วันนี้ยายแหม่มหยุดแน่นอน
เอาละครับเดี๋ยว ไปทำหมูแดดกันครับ หมู4 โลนะ เอาละครับท่านผู้ชม ที่ผมจะทำก็คือหมูแดดนะครับเนี่ย แมลงวันเยอะผมก็เลยแบบ ต้องมือวีวีหน่อยช่วงนี้มันอะไรไม่รู้แมลงวันเยอะครับ เดี๋ยวผมจะ แล่หมูแดดเป็นชิ้นเป็นชิ้นแล้วก็หมักแล้วก็ไปตากนะครับ เอาละครับผมตอนนี้ผมก็ทำหมูแดดไปที่เรียบร้อยแต่ว่าผมไม่ได้ให้เห็นตอนที่ทำนะครับเพราะว่ามัน มีอะไรขัดข้องนิดหน่อยก็เลย ให้เห็นตอนที่ทำเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวผมจะเอาขึ้นไปตากแดดอยู่บนหลังคานะครับผมเดี๋ยวไปดูกันครับ เอาขึ้นไปตากอยู่บนหลังคานะครับผมไปกันเลยครับ โอ้ร้อน ตากแดดร้อนครับ ถ่ายคลิปถ่ายคลิปถ่ายคลิป <laughs> ขึ้นหลังคาร้อนชิบหายเลย โอเคครับ ตอนนี้ก็หมูแดดขึ้นมาบนหลังคาไปที่เรียบร้อยครับผมจะตากตรงนี้แล้วครับ วิธีตากหมูแดดของผมนะครับ อากาศร้อนร้อน ล่วงตรงนี้เป็นเรื่องนะ อะไร เอายัง เราก็จะเกลี่ยให้มันแบบบางๆนะครับไม่ให้มันติดกันมากมันจะได้แห้งเร็วๆนะครับ วิธีตากหมูแดดก็ ผมก็จะตากที่เนี่ยมุ้งลวด ของหน้าต่างนะครับที่ไม่ใช้แล้วผมก็เอามาตากบนหลังคานี้มันก็จะได้ความร้อนแล้วก็ ปลอดภัยจากแมลงวันด้วยครับ ถ้าตากข้างล่างมันก็จะแมลงวันเยอะนะครับช่วงนี้ด้วย เอาละครับผมตอนนี้ร้อนมากผมก็ตากไปที่เรียบร้อยแล้ว จะลงไป บางครั้งบางตอนผมอาจจะไม่ได้ให้ดูนะครับ เพราะว่ามัน มีแมลงวันอะไรเงี้ยผมก็ไม่อยากถ่ายนะ ผมก็เลยตัดต่อมาตอนที่ตากเรียบร้อยแล้วครับเต็มหมักเรียบร้อยครับ เอาละครับผมเดี๋ยวลงไป ก็เอาละครับท่านผู้ชมตอนแรกก็ว่าจะถ่ายให้เยอะๆนะครับ แต่ว่าลูกค้าเข้าร้านก่อน ผมก็ต้องทำงานนะครับ ผมไม่ว่างที่จะจับกล้องถือถ่ายนู่นถ่ายนี่ไม่ว่างครับ ลูกค้าเยอะก็เลย ต้องจบเพียงเท่านี้ฝากติดตามกดไลค์กด Subscribe นะครับผมนานๆลงคลิปทีนึงก็ อย่าลืมกันนะครับผมสวัสดีครับ